นี่กดใส่ดินเหนียว นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็เอาด้านหลังเนี่ย ใส่ดินอันหนึ่งมาประกบ
อืม อืม
นี่ เอาผ้าออก คุณก็จะ ได้เบ้าประกบแบบนี้
อืม
แล้วคุณก็ ทำทาง
คุณเทียนใช่ไหมต้องประกบ
ใช่ทำทางโลหะเข้า เนี่ยแหละพอเวลานั้นปุ๊บคุณประกบแบบนี้คุณหยอดขี้ผึ้งเข้าไป
อืม
คุณก็จะได้หุ่นตัวแบบนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นขี้ผึ้งนะแต่มันจะมีรอยตะเข็บ เห็นไหมฮะมันจะมีรอยตะเข็บ
อ๋อ
ดังนั้นพระที่เวลาเป็นพระ โอปิตายจันยุ่งมันไปไหนหมด เนี่ยเขาก็จะมีตะเข็บ เห็นไหมมีตะเข็บแบบเนี้ย ไม่ต้องมาลูก
ใช่ปะ
เห็นไหมจะมีตะเข็บ เนี่ย ตะเข็บเนี่ยเกิดจากการสร้างหุ่นเทียน
อืม
โดยการที่มีบล็อกหน้าบล็อกหลังประกบกัน
อืม
ไอ้ตรงที่เป็นตะเข็บก็คือรอยปิ้นของระหว่าง แม่พิมพ์สองตัวที่เป็น ร่องอากาศ
อ๋อที่ต่อกันอืม
แต่ถ้าเป็น ปั้นทีละองค์อ่ะจะไม่มีตะเข็บเลยเห็นปะ
อืม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
ลักษณะการปั้นรูปทรงไม่เหมือนกันแล้วรูปยันจะปั้นเหมือนกันไหมครับอาจารย์เสียงแหบ
เอาอย่างนี้ พี่ต้องลองทำเองเลย
อืม
ฮ่า
ทำให้ดู
ปั้นทีละครั้งไม่น่าเหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนแต่ว่าฝีมือของช่างอ่ะ ก็จะต้องเป็นฝีมือของช่างคนเดียวกัน ดังนั้นคุณจะรู้เนี่ย ก็ต่อเมื่อคุณ รู้วิธีการผลิตและเคยเห็นของแท้ มันก็เหมือนคุณปั้นวัว คุณปั้นได้เท่ากันทุกตัวไหมล่ะ
ไม่เท่ากัน ปั้นตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆอ่ะคุณเคยเอาดินเหนียวมาปั้นไหม
ใช่
คุณปั้นวัวเท่ากันทุกตัวไหม
เรียนศิลปะ
เราก็น่าจะคล้ายกัน
ไม่เท่าแต่คุณจะรู้ว่าลักษณะเป็นคนไหนเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับก็เขาก็จะปั้น เนี่ย
เปิดประมูลพระปิดตาตอนไหนครับพี่สุรพันธ์สักครู่นะครับพี่ชาย
โอเค
โอ้โห
ก็
อาจารย์ช่างฝีมือเลย
ไม่ฝีมือครับก็อย่างเงี้ยถ้าเวลาคุณจะปั้นอย่างเงี้ยคุณจะปั้นยัน ตัวเทาะ เนี่ย เห็นไหม นี่ นะ นี่คือลักษณะของการที่เขาที่คุณจะคนสมัยก่อนอะเวลาที่เขาปั้นกับปั้นแบบเนี้ย ยันอุ เห็นไหม ถ้าเข้าใจแล้วบอกว่าเข้าใจแล้วด้วยนะผมจะได้ ไม่ต้องทำนาน
ถ้าเข้าใจแล้วบอกเข้าใจแล้วด้วยนะพี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ไก่ธนดลพี่ธรรมนูญพี่ยูบวรสวัสดีครับ
พี่ยูเข้ามาแซวผมด้วย
ทับป
เซียนพระบางกะปิเข้ามาแซวผมด้วย
อกผิวแล้วแต่งเป็นลูกอมได้จะได้กี่เม็ดเม็ดละกี่บาทไม่อยากจะคิดเลย
โอเคนี่ครับ
รบกวนสอบถามครับถ้าปิดเตาเมื่อกี้เป็นเบ้าประกบ คือเก๊หรือย้อนยุคใช่ไหมครับพี่บักโมด
ใช่ เนี่ยก็ปั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
เพิ่งเข้ามาครับอาจารย์โอ๊ตล้างพ่อเงินเนื้อเงินยังครับ
เพียนี้จัง
พี่ดูสิแก้ววานิช
ยังหาน้ำยาล้างเงินไม่ได้
ยังหาน้ำยาล้างเงินไม่ได้นะครับพี่
อะไรเงิน
นี่ เนี่ยก็คือปั้นแบบนี้เห็นไหมก็จะเป็นเส้นยันแบบนี้ เนี่ยปั้นทีละองค์ นะดังนั้นแบบเนี้ย ก็จะไม่มีตะเข็บ
อืม
แต่ถ้าเอาองค์เนี้ยไปถอดพิมพ์ นะถอดพิมพ์ก็คือคุณไปเอาดินเหนียวมา
อืม
ถ้าผมเอาพระปิดตา องค์นี้ไปแปะเดี๋ยวก็จะเข้า จะแพงไปเปล่า
เอาผาเกป่ะ เก
จะแพงไปไหม เนี่ยอย่างเงี้ยคุณก็เอาเนี้ย
อืม อย่างอื่น
ไปกด
มีพระอะไรกด มีโลหะอะไรกด อย่างอื่นกดดีกว่า สวัสดีครับพี่สรวิทย์มาปัญญาเข้าใจชัดเจนครับปั้นแปะกับการทำหูปิงเหมือนกันไหมครับ
เฮ้ย
เข้าใจแล
เหมือน้
ว พี่สุรพันธ์ขอบคุณมากครับสวัสดีพี่หนึ่งราชบุรี
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ก็คือว่าพอเวลาคุณกดก็เนี่ยนะ นี่กดใส่ดินเหนียว นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็เอาด้านหลังเนี่ย ใส่ดินเหนียวมาประกบ
อืม อืม
นี่ เอาผ้าออก คุณก็จะ ได้เบ้าประกบแบบนี้
อืม
แล้วคุณก็ ทำทาง
คุณเทียนใช่ไหมต้องประกบ
ใช่ทำทางโลหะเข้า เนี่ยแหละพอเวลานั้นปุ๊บคุณประกบแบบนี้คุณหยอดขี้ผึ้งเข้าไป
อืม
คุณก็จะได้หุ่นตัวแบบนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นขี้ผึ้งนะแต่มันจะมีรอยตะเข็บ เห็นไหมฮะมันจะมีรอยตะเข็บ
อ๋อ
ดังนั้นพระที่เวลาเป็นพระ ที่ถอดพิมพ์พระยุคหลัง
อืม
โอ้ปิดตายจะยุ่งมันไปไหนหมด เนี่ยเขาก็จะมีตะเข็บ เห็นไหมมีตะเข็บแบบเนี้ย ไม่ต้องมาลูก
ใช่ปะ
เห็นไหมจะมีตะเข็บ เนี่ย ตะเข็บเนี่ยเกิดจากการสร้างหุ่นเทียน
อืม
โดยการที่มีบล็อกหน้าบล็อกหลังประกบกัน
อืม
ไอ้ตรงที่เป็นตะเข็บก็คือรอยปิ้นของระหว่าง แม่พิมพ์สองตัวที่เป็น ร่องอากาศ
อ๋อที่ต่อกันอืม
แต่ถ้าเป็น ปั้นทีละองค์อ่ะจะไม่มีตะเข็บเลยเห็นปะ
อืม เข้าใจเลยครับพี่ฤทีสวัสดีพี่ชัยยุทธครับ ความรู้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน
ดังนั้นถ้าคุณไปเจอปิดตาปั้นทีละองค์อย่างเงี้ย ก็ให้เข้าใจว่า เป็นกรรมวิธีการสร้างพระปิดตาในยุคแรกๆ
อืม
เพราะว่ายุคแรกๆเนี่ย นะ เป็นปั้นแปะ พอหลังๆเนี่ยต้องการทำให้ได้เยอะมัวนั่งปั้นอยู่ไม่ทัน
ไม่ทัน
ก็คิดวิธีว่าทำยังไงจะสร้างหุ่นเทียนได้เยอะ
อืม
นะก็ไม่ต้องปั้นก็มาทำเป็นเบ้าประกบ
อืม
ก็หยอดเทียนเข้าไปหยอดเทียนเข้าไปหยอดเทียนเข้าไปก็ได้ตุ๊กตาหรือหุ่นเทียนขึ้นมา
อืม
ใช้งานได้
รายการนี้มีความรู้มากครับน่าติดตามพี่ลิงของคนบอกว่าอธิบายแบบนี้เข้าใจง่าย
ครับ คราวนี้ อ้าวแล้วปั้นแปะเนี่ยเราจะดูยังไงดูศิลปะการปั้น
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นช่างคนละคนน่ะปั้นได้ไม่เหมือนกันหรอก
อืมใช่สิ่ง
ถ้าช่างคนเดียวกันก็จะปั้นงานเดียวกัน
อืม
ก็เหมือนคุณปั้นวัวนั่นแหละ
อืม
คุณกับเพื่อนคุณน่ะปั้นวัวเหมือนกันไหมล่ะ
ไม่เหมือนกัน
เขาอยู่ห้องนึงนะ
โอเก็บดินน้ำมันใส่กล่องให้เรียบร้อยสิลูกไว้อย่างนี้มันรก
สวัสดีพี่เบสสถิงพระครับสวัสดีครอบครัวสันขวานทุกคนนะครับ
ครับ ดังนั้นพอเวลาเจอพระแบบเนี้ย ถ้าดูอย่างแรกเลย มีตะเข็บไหม
อืม
ถ้ามีตะเข็บก็เป็นย้อนยุคหรือเก๊
อืม
ถ้าไม่มีตะเข็บ ให้สันนิษฐานว่าโอ้ นะมีโอกาสที่จะตรงตำรา ถ้าไม่มีตะเข็บแล้วเก่า แท้เลย อย่าไปเปิดถูก เปิดแพงๆหรือเก็บไว้ใช้ก็มั่นใจ ถ้าเป็นปั้นแปะแต่ไม่เก่าก็ให้รู้ว่าไปดูซิมีวัดไหนที่เสียเวลามานั่งปั้นหุ่นเทียนไหม
อืม
ยุคนี้ก็มีอาจารย์เหล็กวัดหนองทรายไง
อืมงานสิ่งโอ้โห
ดังนั้นอย่างองค์เนี้ยทำไมผมตัดสินใจซื้อก็เนื้อพระมีความเก่า
อืม
เนื้อแบบนี้เก่าประมาณไหนนึกถึง พระชัยเขื่อนเล็ก
อืม
เขื่อนใหญ่วัดหนัง
อืม โอ้โห เข้าใจง่ายมากครับอาจารย์สอนบีเบสถิงพระบางคนว่ามีตะเข็บแล้วเก๊
นี่ ก็คือมีตะเข็บเป็นยุคลูกศิษย์ได้ไง
อ่าใช่
ก็คือถ้ามีตะเข็บแล้วเก่า
อืม
ก็คือเป็นย้อนยุคลูกศิษย์ก็ต้องไปหาว่า มีลูกศิษย์ท่านองค์ไหนทำพระเอาท่านพระท่านไปถอดบ้าง
อืม
แต่ถ้ามีตะเข็บแล้วมันใหม่
อืม
นะก็ เป็นไปได้ว่านะจะเก๊ นี่
สวัสดีครับเพิ่งเข้ามาวันนี้มีหลวงพ่ออุตมะแบ่งไหมครับอาจารย์พี่อนุรักษ์เมืองนนท์
ต้องบอกว่า คุยกัน แบบ ยาวนานเนี่ยทำพ่ออุตมะเนี่ย
ใช่ คือการพัฒนาการทำงานได้อย่างรวดเร็ว
โอ้ รูปปู่เพิ่มเก็บไปไม่ขายละ
เข้าใจง่ายเลยครับโอ้สวยแบบนี้
เนี่ยที่อยู่ในหน้าจอวันนี้ เป็น วัตถุมงคล ที่มูลค่าสูงของวงการ ไม่ว่าจะเป็นปิดตานะยันยุ่งปั้น ทีละองค์หรือ เมกสิทธิ์ วัดอนง
ผมดูรายการนี้แล้วดูพระเป็น
นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งรายการแล้วก็วันนี้ เรื่องราวของหลวงพ่ออุตมะ
ยับ พี่อนิจจังมายังครับอาจารย์ สวัสดีพี่โกแก้มันทุกเม็ดครับ
พี่อนิจจังจะมาตอนดึกๆจะมาตอนดึกๆนะเสร็จงานก็จะเข้ามาดึกนิดนึง
ใช่
นี่
รอดูด้วยครับพ่ออุตมะ ดูพระเหรียญเป็นเพราะวิดีโอใน YouTube ของอาจารย์เลยครับขอบคุณอาจารย์มากๆครับพี่เบสสถิงพระ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ทรงค่าอะไรเนี่ย สถิงพระทรงค่า
นี่ก็เป็นอีก หนึ่ง วัตถุโบราณ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุโบราณ นะครับ
สำริดอ่ะ
อันนี้เป็นเงิน
เงินพี่โอ้โหเก่าจัด
นี่ เห็นไหมฮะ พระ ที่สร้าง ในยุค
ที่
โบราณ นี่ ก็ ยิ่งเก่ายิ่งดี ยิ่งเก่ายิ่งมีคุณค่า นะดังนั้นเวลาผมเจอพระ เก่าๆเนี่ย เราสัมผัสได้เลยว่า แม่500 กว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีวัดนะ
อืม
500-600 ปีที่แล้วเนี่ยวัดที่นับได้เลยว่าใน อาณาจักรอยุธยานี่จะมีสักกี่วัด
อืม เก่า เลย200 ปีแน่องค์นี้
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระชัย นี่ในยุคอยุธยา
พระชัยเก้าครับสวัสดีพี่ราศีมังกร ตอนนี้แถวอัมพวาหาเช่าบูชาพระอุตมะกันเพียบเลยครับพี่ปิงพระนาย
ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของหลวงพ่ออุตมะพอใครได้ศึกษาแล้วก็ศรัทธาทุกคนแล้วครับ
ครับแป้งขาวๆบนพระล่อคืออะไรครับ ครับเบา
อย่างนี้ มันจะมีอยู่สองอย่างนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคาบเบ้าอ่ะ ก็จะเป็นดิน
ไม่เกี่ยวกับแป้ง
ค่อยๆฟังผมก่อน
เป็นดิน
ตามซอกนะ ก็คือถ้าเป็นโบราณเนี่ยเขาหล่อด้วยใช้ดินหุ้ม คือตรงเนี้ยเป็นหุ่นขี้ผึ้งใช่ไหม เอาน้ำขี้วัวทาเพื่อให้ไม่ติดกับดิน หลังจากนั้นเอาดินหุ้ม พอดินหุ้มปุ๊บเนี่ยก็เผา ให้ขี้ผึ้งเนี่ยละลาย ในดินก็จะเป็นโพรง แล้วก็เผาให้ดินเบ้าแล้วน่ะเป็นสูญญากาศ สูญญากาศคือให้ข้างในเนี่ยไม่มีอากาศเขาเรียกว่าเผาเบ้าสุก พอเวลาเทโลหะลงไปเนี่ยโลหะมันจะไปแทนที่ในโพรงนั้นซึ่งเป็นรูปพระ แล้วก็ทุบออกก็ได้พระมาแต่ถ้าคุณไม่เผาให้เป็นสูญญากาศ มีอากาศอยู่คุณเทเข้าไปแล้วอากาศมันจะดันข้างบนก็จะเป็นหลุม ก็จะไม่เต็ม ก็จะไม่สวย นะครับ ซึ่ง พระหล่อในอดีตน่ะ ตามซอกตามเบ้าเนี่ยก็จะเป็นดิน
ใช่
แต่ส่วนมากไม่ค่อยเหลือแล้วเขาก็ปัดออกหมดแต่สมัยเนี้ย เวลาเป็นหล่อจากโรงงานอ่ะเขาจะโรยแป้ง
ใช่
โรยแป้ง ใส่ลังเพื่อไม่ให้พระเนี่ยกระทบกัน ไม่ให้พระเนี่ยติดกัน ถ้าเป็นพระยุคใหม่อ่ะจะมีพวกคราบแป้งติดอยู่ตามซอก นั่นเป็นคราบแป้ง
สมัยอยุธยาไหมครับคุณโอ๊ตพี่มิตรเชลลิม
อันนี้อยุธยา
อยุธยาครับพี่สวัสดีพี่แบงค์โพธารามครับ ยิ่งเก่ายิ่งน่าศึกษาค้นหาประวัติ
แล้วพระเก่านะ ของเก๊ทำไม่เหมือน ผมชอบเล่นพระเก่าเพราะ ความเก่าเป็นสิ่งเดียวที่ของเก๊ทำไม่ได้ ยังไม่ได้คุยองค์นี้เลย นี่แท้ไหม
แท้ไหมครับองค์นี้
เห็นองค์นี้แล้วเพื่อนๆนึกถึงพระอะไร ไม่ต้องสนใจพิมพ์นะเอาว่าโลหะแบบนี้นึกเปรียบเทียบได้กับพระอะไร ที่เพื่อนๆเคยเห็นผ่านตามา
ขอแช่งครับพี่ โอ้ เหมือนพระอะไรครับพี่บางคลานกิ่งน้ำท่วมของเก่าทรงคุณค่า เหนือไพลีพินาศไหมครับ
เนี่ยเราจะรู้หรือไม่รู้เนี่ยว่าใครดูพระเป็นไม่เป็นเนี่ยก็จาก เวลาเขาคอมเมนต์มานี่แหละ
อินโดจีนครับ
ถูก
พอเงิน
เนื้อแบบนี้ โอ้บางคานเก่ากว่านี้เยอะ
บางกระเบา
อย่าเอาแต่ตอบนะ แต่เวลาตอบขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เรารู้ด้วยนะว่าเราดูพระได้หรือไม่ได้
แยกผิวเก่าใหม่เท่ากับดูแยกพระเกแท้เป็น
ใช่
อินโดจีนพี่สุมิตร สวัสดีครับพี่สุมิตรครับ
อ้าว
สอนการดูเบ้าดินยุคเก่าด้วยครับอาจารย์
ถ้า ยุคใหม่เหมือนยุคเก่าไหมล่ะ
งานแบบนี้ปี9กว่า หลวงพ่อแช่งบางพังไหมครับ
เนี่ยถ้าคือคุณต้องนึกถึง พระรุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกันก่อน
อินโดจีน
โอเคไอโอ้ย บอกมันตอนต้นไลฟ์อย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมหงุดหงิด โอ้
มาแล้ว อินโดจีนครับเนื้อนี้
หยิบพระหล่อปี85มา
พระหล่อ พระหล่อเหรอ
อินโดจีนน่ะ มา นี่ จะเทียบให้ดูว่าแบบนี้เหมือนอินโดจีนไหม มายกมาโน้ตหยิบเองมาเลือกเองค่อยๆวางเดี๋ยวพระพัง
เดี๋ยวมีทางนี้ทางหนึ่ง
ไม่ต้องหรอกแค่นี้ก็พอ ยังไม่ต้องไปถึงอีกถาดนึงหรอก อ่ะนี่ แป๊บนึงนะ โอเค เห็นไหม รุ่นราวคราวเดียวกัน เนี่ย คือพระอยู่ช่วงปี ก่อนปี2500 8กว่า90หาหยิบมาสิ นี่ที่นี่มีทุกสิ่งให้ เพื่อนๆ เห็นป่ะนี่ เหมือนกันไหม ต่อไปอยากได้ของใหม่แล้ว เห็นป่ะซึ่งถ้าเป็นยุคใหม่อ่ะ มันเป็นแบบนี้
อืม
มันคนละเรื่องเลยเห็นไหม บางคนบอกสอนให้ดู อะไรนะคาบเบ้ายุคเก่า คุณนึกถึงคาบเบ้ายุคใหม่ออกไหม
อืม
ไอ้ใหม่อ่ะมันไม่มีเหมือนเก่าอ่ะ
อืม
คุณนึกถึงทีวีขาวดำออกไหม
นึก นึกออก
กับทีวีสมัยเนี้ยที่มันเป็น
อืม
จอแบนอ่ะ
อืม
มันต่างกันไหม
ต่างกัน อืม
คุณนึกถึงโทรศัพท์สมัยก่อน
อืม
กับโทรศัพท์สมัยนี้ได้ไหม
ได้
นั่นแหละ
ก็เป็นปุ่มอ่ะ
ไอ้โทรศัพท์สมัยเก่าต้องเป็นไฟเบอร์นู่นนี่นั่นปุ่มต้องหมุนเวียนซ้ายเวียนขวาไม่ต้องไปลึกซึ้งขนาดนั้น เอาว่าใหม่นะมันไม่เหมือนเก่า
อืม ใกล้เคียงกันเลยมีเมอรี่คิงมีทุกสิ่งให้เลือกสรรพี่สายชน
ครับ
เห็นภาพเลยครับใช่เลย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปดูเนื้อบางคาน นี่คุณต้องไปดูพวกนี้ ทองเหลือง100 ปี เห็นป่ะ ซึ่งแบบเนี้ย60 65มันก็จะต่างจาก8กาไปอีก ต่างไหม ที่ยุคใหม่ก็ใหม่ไปเลย เห็นป่ะ100 ปีกับหลังปี200เหมือนกันไหม อธิบายโทรศัพท์เก่าให้ฟังหน่อยคือคุณไม่ต้องรู้หรอกจะต้องเป็นไฟเบอร์จะต้องเวียนซ้ายเวียนขวามีสายกี่ขด แค่นึกภาพว่าโทรศัพท์100 ปีที่แล้วกับโทรศัพท์สมัยเนี้ย หน้าตามันต่างกันยังไงจบแล้ว ง่ายไหม ดังนั้นนึกให้ออกว่าอย่างเงี้ย เหมือนอะไร คนที่นึกออกว่าอันนี้เหมือนอินโดจีน
อืม
คือพระก่อนปี2500เป็นพระแท้จบแล้ว
ลักษณะเดียวกันอืม
อย่างเงี้ย อันนี้เนื้อปี8กว่าเหมือนอินโดจีน
อืม
เนี่ยแท้จบแล้ว อันนี้เฮ้ยอันนี้เนื้อหลังปี2500
อืม
ไม่ใช่พ่อเต๋หรอกเพราะพ่อเต๋มันปี2500พ่อแย้มเห็นไหม แค่นี้เอง ต่างกันไหม100นะ60 85 20
อืม
ต่างกันเลย ดังนั้นคุณต้องเข้าใจเรื่องความเก่า บางคนบอกไอ้นั่นต้องอย่างนั้นอธิบายหน่อยคือคุณไม่ต้องรู้หรอกครับว่าร่างกายมนุษย์มันมีเซลล์กี่เซลล์มีเส้นเลือดกี่เส้น มีอนุมูลอิสระอะไรบ้างเอาแค่ว่าคนจริงๆกับปูนปั้นมันต่างกันยังไงคนจริงๆกับหุ่นขี้ผึ้งมันต่างกันยังไงพอแล้ว สิ่งที่ตาเราแยกได้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอ่ะ ด้วยความจริงและหรือความเก่าเนี่ยพอแล้ว ใช่ ถ้าอย่างเงี้ยแปลงร่างเป็นบางคานก็แท้เลย แปลงร่างเป็นพ่อทาก็แท้เลย เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแปลงร่างเป็นพระอิ่มก็แท้เลย แปลงร่างเป็นวัดสุปัตก็แท้เลยแปลงร่างเป็นบางคานก็แท้เลยเหมือนการกลับมาที่องค์นี้ เนี่ยอย่างเงี้ย แท้ไหม แท้เพราะเป็นโลหะก่อนปี2500พิมพ์เป็นที่ใด พิมพ์เป็นเพราะเฟื่อง อย่างนี้ก็เท่ากับเป็นเพราะเฟื่องแท้แค่นี้เอง อย่างนี้แท้ไหม เอาโอเก็บเข้าถาดเดิมลูก อย่างนี้คือแท้ครับ แท้เพราะเนื้อเนี่ยเหมือนอินโดจีนเลยโอเคก่อนปี2500ไม่มีพระเก๊ นะครับแล้วพิมพ์นี้เป็นที่ใด โอ้พิชยามีคนถูกหวยแล้วสุดยอดพิมพ์นี้เป็นที่ใด
พิมพ์นี้เป็นที่ใดครับ หลวงพ่อแช่ง
คำตอบคือพุทธกวัก แล้วมีพระเถราจารย์รูปใดทำพิมพ์พุทธกวักบ้าง ก็แฉ่งบางพังไง
พ่อแช่งบางพัง
อ้าวพิมพ์นี้เป็นเพราะแฉ่ง แล้วตกลงเป็นเพราะแฉ่งที่แท้ไหม
ใช้วัดยุคพ่อแช่งพ่อจาดหรือเปล่าครับพี่โอคุณ
ใช่
สุดยอดครับพี่
เห็นไหมแล้วตกลงเป็นเพราะแฉ่งแท้ไหม เนี่ยการดูพระก็ mindset เนี้ย
ผมไม่เคยถูกหวยเลยงวดนี้แขวนปิดตาหลวงพ่ออุตมะตะกรุดทองคำจากรายการอาจารย์ถูกมาถูก38มา10ใบ ครับสาธุบารมีหลวงพ่ออุตมะโอ้
โอ้ มีตังมาเก็บพระแล้ว
พ่อแช่งพุทธกวักพี่โอคุณ แห้งสนิทโลหะเก้าไว้ก่อนจากนั้นค่อยหาวัดพี่ปัญญาภาสุขแท้เก้าถึงยุค
โอ้ นี่
อินโดจีน โอ้โห เซียนดีพระแท้แชร์ทุกคืน
เนี่ยดังนั้นเวลาผมซื้อพระก็ง่ายๆแค่นี้ ก็ไม่เห็นจะยากเลยพระการดูพระแท้พระเก๊ พอเวลารู้ชื่อหลวงพ่อก็รู้ราคาแล้ว
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย